รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
ในวันอังคารที่ผ่านมานะครับมีข่าวน่าสนใจนะครับที่ทางประธานาธิบดีของซีเรียนายบาซาอัลอาซาดเนี่ยแอบ บินไปกรุงมอสโกนะครับเพื่อที่จะพบปะกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับ ของรัสเซียภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยเห็นผู้นำทั้งสองคนนะครับจับมือกันโอ้โหออกไปทั่วโลกซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่า ทาง ปูตินหรือว่ารัสเซียเนี่ยให้การสนับสนุน นายอาซาดนะครับที่จะเป็น พูดง่ายว่ารัฐบาลดูแลประเทศซีเรีย ต่อไปนะครับ ซึ่งจุดยืนของรัสเซียนะครับในการสนับสนุนนายอาซาดครั้งนี้เนี่ยนะครับ ตรงกันข้ามกันกับสิ่งที่ทางสหรัฐอเมริกาโลกตะวันตก ซาอุดิอาระเบียกาตาร์หรือว่ากลุ่มประเทศอาหรับต่างๆทั้งหลายซึ่งต้องการ ให้อาซาดเนี่ยออกไปนะฮะทำให้เกิด สถานการณ์ที่เรียกได้ว่าสงครามกลางเมืองในซีเรียอยู่ในปัจจุบันนะครับโดยที่สหรัฐอเมริกากลุ่มประเทศอาหรับต่างๆทั้งหลายเนี่ยสนับสนุนกลุ่มนักรบรับจ้างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลเคดาอานุสรา รวมทั้งนะไม่อยากจะพูดเลยนะครับไอซิสด้วยนะฮะในการที่จะโค่นล้มรัฐบาลของ นาย อาซาดไปเนื่องจากว่า กลุ่มประเทศอาหรับเหล่านี้ต้องการที่จะตั้ง รัฐบาลซุนนีขึ้นมาแทนนะครับเกรงกลัวว่า อาซาดเนี่ยจะสนิทชิดเชื้อเกินไป กับทางด้านอิหร่านซึ่งเป็นชีอะห์นะครับใน แง่นี้เนี่ยมันมีกลิ่นไอของความขัดแย้งทางด้าน ศาสนานะครับทางด้านลัทธินะครับถึงแม้ว่าจะเป็น
ค่ะ
มุสลิม ด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือทางรัสเซียเนี่ยก็คงยอมไม่ได้นะครับที่จะสูญเสียซีเรียไปเนื่องจากว่าซีเรียเนี่ยมีท่าเรือน้ำลึกซึ่ง เรือรบของรัสเซียเนี่ยต้องมาประจำการเพื่อที่จะใช้เป็นฐานในการออกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะเพราะฉะนั้นเอง ก็น่าสนใจนะครับที่
ค่ะ
สถานการณ์ในซีเรียดำเนินมาอาทิตย์ที่ สามกว่าแล้วนะครับสัปดาห์ที่สามกว่าๆแล้วที่ทางรัสเซียเนี่ยส่งกองทัพเข้าไปถล่มพวกกลุ่มก่อการร้ายต่างๆนี่ฮะทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลาง พลิกผันขึ้นมานะครับโดยที่นายอาซาดนี่ครับ เดิมทีเนี่ยอาการร่อแร่ทำท่าว่าจะไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมา อยู่ควบคุมสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่งโดยที่ กองทัพของรัสเซียเนี่ยใช้ เครื่องบินรบนะครับเข้าไปถล่มฐานที่มั่นต่างๆของกลุ่มนักรบนะครับทำให้ ขณะนี้ขวัญและกำลังใจดีขึ้นและดูเหมือนว่า ซีเรียเนี่ยกลับมาอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ก็อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของรัสเซียเหมือนกันนะคะ ที่ว่านอกจากว่าจะต้องเอาชนะเนี่ยกลุ่มไอซิส แล้วก็เพื่อที่จะดึงเอารัฐบาลของนาย บาชาอัลอาซาดเนี่ยกลับมาเป็นรัฐบาลที่ชอบธรรมของซีเรียได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณทนงจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุณทนงพูดถึงเรื่องของความได้เปรียบทางด้านการทหาร แล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเรื่องของบ่อน้ำมันแหล่งพลังงานที่จะตามมา
อืม
แต่จริงๆเขาบอกว่าการที่นายอัลอาซาดเนี่ยไปที่เครมลินไปที่มอสโกครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ในทางการเมืองเนี่ยมีการวิจารณ์กันมากเหมือนกัน บอกว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่นายอัลอาซาดเนี่ยออกมาสู่
ว่า
เวทีการเมืองระหว่างประเทศ
อืม
เพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ สหรัฐหรือว่ากลุ่มพันธมิตรตะวันตกเนี่ยพยายามที่จะบอกว่ารัฐบาลของนายอัลอาซาดเนี่ยไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่ชอบธรรมเนื่องจากว่าได้ฆ่าพลเมืองของตัวเองไป
อืม อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นรัฐบาลเนี่ยที่ชอบธรรมที่จะอยู่ต่อไปแต่ว่าการที่รัสเซียสามารถที่จะดึงเอานายอัลอาซาดกลับมาเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการดึงกลับสู่เวทีการเมืองระหว่างประเทศอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
อันนี้อาจจะเป็นจังหวะ หัวเลี้ยวหัวต่อหรือจังหวะหักเหที่สำคัญหรือเปล่าคุณธนงมองอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
<laughs> ครับก็ถูกต้องนะครับที่คุณวัชราได้ ให้ความเห็นไปนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายอาซาดเนี่ยถูกบอยคอตเลย
ค่ะ
แทบที่พูดง่ายว่าออกจากนอกประเทศตัวเองไม่ได้เนื่องจากว่า รัฐบาลของเขาเนี่ยยังเหลือพื้นที่ในการคุมทั้งประเทศนะครับเหลืออยู่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
ค่ะ
แต่ว่ามีประชากรที่สนับสนุนอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าฐานที่มั่นของนายอาซาดหรือว่ารัฐบาลเนี่ยจะอยู่ทางซีกตะวันตกนะครับติดกับทะเลนะฮะ
อืม
ส่วนพวกกลุ่มก่อการร้ายต่างๆนะฮะอัลเคดาหรือว่าอนุสรานี่ก็จะอยู่ทางทิศตะวันออกเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
คอยที่จะ แซะเข้าไปเรื่อยๆรุกคืบเข้าไปเพื่อที่ จะเข้าไปยึดเมืองดามัสกัสเนี่ยซึ่งเป็นเมืองหลวงให้ได้แต่ว่าส่วนพวกไอซิสเนี่ยจะอยู่ทางด้านทิศ ตะวัน ตกของประเทศซีเรียมากกว่านะฮะรวมทั้งพวกเคิร์ดก็อยู่ทางด้านตอนเหนือพวกไอซิสเนี่ยก็ยึดเอาเมืองราคานะฮะราคาเนี่ยเป็นเมืองหลวงของตัวเองนะฮะต้องการที่จะตั้ง
ค่ะ ค่ะ
รัฐอิสลามขึ้นมาโดยยึดดินแดนของ ทั้งซีเรียและของอิรักเนี่ยมารวมกันโดยการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่า พอปูตินนะครับส่งกองทหารเข้าไปถล่ม กลุ่มนักรบกลุ่มก่อการร้ายต่างๆทั้งหลายเนี่ยจนยับเยินเนี่ยทำให้สถานการณ์พลิกผันทีนี้เรื่องที่น่าสนใจต่อไปนี้ก็คือ
ค่ะ
หลังจากที่ทางกองทัพรัสเซียเนี่ยถล่มฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายต่างๆแล้วทางอากาศต่อไป ก็ต้องเป็นหน้าที่ของกองทัพของซีเรียที่จะ พูดง่ายว่า บุกภาคพื้นดินนะครับเพื่อที่จะยึดพื้นที่คืน การบุกภาคพื้นดินนี้ไม่ได้ไปเดี่ยวๆนะครับแต่จะมีนักรบจาก
ค่ะ
เลบานอนคือกลุ่มพวกเอสบอลเลาะนะครับซึ่งเป็นพวกอิชีอะห์เหมือนกันนะฮะ
อืม
แล้วก็มีทหารของอิหร่านเข้าไปช่วยด้วยนะฮะทางวลาดิเมียร์ปูตินนะครับบอกว่ารัสเซียไม่มีความจำเป็นที่จะส่งทหารทางภาคพื้นดินนะครับยาตราทัพเข้าไปนะฮะ ใช้กองทัพอากาศก็เพียงพอแล้วก็ที่ผ่านมาก็คงจำได้นะฮะว่ารัสเซียเนี่ยได้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลจากทะเลสาบแคสเปียนจากเรือรบนะครับกองเรือรบของรัสเซียเนี่ย โอ้โหข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศอิหร่านข้ามประเทศอิรักเข้าไปสู่เป้าหมายของกลุ่มก่อการร้ายในประเทศซีเรียอย่างแม่นยำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองวิธีการรบแบบนี้ก็ทำให้รัสเซียเนี่ยไม่สูญเสีย
ค่ะ
ทหารของตัวเองนะครับเก็บทหารของตัวเองไว้นะครับไว้ใช้ยามจำเป็นจริงๆนะครับตอนนี้คือพูดง่ายว่า รบแบบปิดประตู ตีแมวนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางอิหร่านก็กำลัง พูดง่ายว่าจัดเตรียมกองทัพอยู่ทางด้านอิรักเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอง พวก ไอซิสเนี่ยที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะถูก กองทัพของเอสบอลเลาะกองทัพของซีเรียโจมตีจากตะวัน ฐานจากตะวันออกใช่ไหมครับค่อยๆขยับเข้าไปกลางประเทศเข้าไปทางด้าน
ค่ะ
ทิศตะวันตกของประเทศซึ่งชายแดนก็ติดกับอิรักใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเองก็จะเจอกับทหารอิหร่านบีบเข้ามานะฮะซัดเข้ามาอีกก็จะทำให้พวกนี้พูดง่ายเหมือนไส้กรอกนะครับถูกแซนด์วิชบีบทั้งสองข้างนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
อืมอนาคตของไอซิสหรือว่าพวกนักรบก่อการร้ายในซีเรียค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่าซาอุดิอาระเบียก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนอย่างจริงๆจังอีกต่อไปเพราะว่า เจอคำขู่ของของรัสเซียออกมาเนี่ย ก็ทำให้หนาวหนาวร้อนๆได้เหมือนกันครับ
ค่ะจริงๆแล้วอยากจะมานั่งดูนะคะว่าประเด็นอะไรที่จะทำให้ จริงๆแล้วสงครามที่เกิดขึ้นในซีเรียเนี่ยควรจะปิดฉากให้เร็ววันแต่เพราะว่าถ้าไม่ไม่จบสิ้นโดยเร็วเนี่ยความเสียหายเนี่ยจะหนักเหมือนกันเพราะว่าคุณทนงลองดูสิคะว่าไอ้สงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรื่องของศาสนาหรือว่าเรื่องของชนในชาติด้วยกันเองเนี่ยที่ขัดแย้งกันเองเนี่ยมันทำความเสียหายให้กับเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆเนี่ยมากมายมหาศาลทีเดียว
อืม
ลองดูตัวอย่างของอัฟกานิสถานอันนี้เป็นตัวเลขที่พูดถึงว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่มีเกิดสงครามระหว่างในภูมิภาคต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าอัฟกานิสถานเนี่ยที่เกิดสงครามระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ย
อืม
แล้วจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่สิ้นสุดเลยเนี่ย
อืม
ปรากฏว่า จี ดี พี เนี่ยหายไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้โห <laughs> พูดถึงซีเรียซีเรียนี่สถานการณ์ในปัจจุบันเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า เนี่ย
อืม
หายไปแล้ว ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วที่
อืม
พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของอิหร่านอิหร่านนี่ก็โดน sanction โดยบอยคอตเนี่ยมานานเหมือนกัน
ครับ
เพราะในช่วงที่อิหร่านมีปัญหาเนี่ย ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ถึง สองพันหนึ่ง เนี่ยปรากฏว่าอิหร่าน จี ดี พี ก็หายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้นับรวมถึงปัจจุบันว่าเสียหายไปอีกเท่าไหร่นะคะแล้วก็อิหร่านกำลังจะกลับมาฟื้นตัวเอง
อืม อืม
ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะ
อืม
อิรักนี่ก็เหมือนกันปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ถึง สองพันสาม เนี่ยก็หายไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ประเทศเหล่านี้เนี่ยคงหวังว่าสักวันหนึ่งจะกลับมาซ่อมแซมตัวเองให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่เหมือนกัน
ครับ ก็คง ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ
ค่ะ
ทีนี้สถานการณ์ล่าสุดน่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ว่านานาชาติเนี่ยมอง การที่รัสเซียเนี่ยเข้าไป ส่งทหารเข้าไป รบกับพวกไอซิสเนี่ยในซีเรียอย่างไร
ค่ะ
ปรากฏว่า กระแสความคิดเห็นของโลกเนี่ยเริ่มพลิกไปแล้วนะ ถ้าหากว่าเราดูเอาแคนาดาตัวอย่างก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ของสหรัฐอเมริกาอยู่ทางเหนือเนี่ยเพิ่งจะมี การเปลี่ยนแปลงทางด้านผู้นำนะครับ
ค่ะ
นายฮาร์เปอร์ตกกระป๋องไป แล้วก็นายทรูโดนะครับ จัสตินทรูโดแหมหนุ่มทีเดียวหล่อเฟี้ยวเลยอายุ
ค่ะ ฮะ <laughs> ค่ะ
สี่สิบสาม ปี ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะครับ แล้วก็ พูดง่ายว่า พ่อส่งมาหรือเปล่านะเพราะว่าอดีตนะครับ
ค่ะ
ผู้นำ ของแคนาดานะครับนายเพียร์ทรูโดเนี่ยเป็นพ่อของนายจัสตินทรูโด
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเอง ก็ พอขึ้นมานะฮะดำรงตำแหน่งเขาก็แถลงข่าวทันทีเลยว่าทางแคนาดามีแผนการนะครับที่จะ ดึงเอาทหารรู้สึกว่าแคนาดาจะมีทหารรบอยู่ในอิรักอยู่ประมาณ เจ็ดสิบนายนะแต่ว่ามีเครื่องบินรบอยู่นะฮะ
ค่ะ
จะดึงเอาทหาร ถอนทหาร ออกมานะครับจากในทั้งซีเรียนะครับรวมทั้งอิรักด้วยนะครับกับแคนาดาเพราะว่าเขาบอกว่านี่คือ
อืม
นโยบายที่ตอนที่เขาหาเสียงนะครับกับประชาชนเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเองพอได้เป็นรัฐบาลได้เป็นผู้นำแล้วเนี่ยก็จะถอนออกมาแสดง ว่าทางแคนาดาเนี่ยเริ่มนะครับที่จะมองเห็นเหมือนกันนะครับถึงว่าถ้าเกิดยังอยู่ต่อไป
ค่ะ
อาจจะต้องมีการกระทบกระทั่งกับหมีขาวนะครับแคนาดาเนี่ยคงไม่ต้องการที่จะมีเรื่องกับหมีขาวนะครับ เพราะว่าหมีขาวเนี่ยดุนะครับมาจากขั้วโลกเหนือละนะฮะ
ค่ะ
มาเดี๋ยวตะปบทีเนี่ยเดี๋ยวก็จะยุ่ง อีก เอ่อประเทศหนึ่งนะครับน่าสนใจก็คืออาร์เจนตินานะครับ ผู้นำของอาร์เจนตินาเนี่ยเมื่อวันก่อนนี้เองได้โทรศัพท์ เอ่อไม่ได้โทรศัพท์นะครับพูดคุยกับวลาดิเมียร์ปูตินทาง video conference นะครับ
ค่ะ
เห็นหน้ากันนะจัดวิดีโอกัน เพื่อที่จะพูดคุยกันในวาระที่อาร์เจนตินากับรัสเซียนี่มีความสัมพันธ์ทางการทูตมาครบหนึ่งร้อยห้าสิบปี
อืม
ก็เลยต้องมีการพูดง่ายว่าผู้นำก็ต้องมาคุยกันเป็น
ค่ะ
เรื่องธรรมดานะครับและในช่วงหนึ่งของการพูดคุยน่าสนใจที่ผู้นำของอาร์เจนตินา นางคริสติน่าครับเคิร์ชเนอร์นะฮะ
ค่ะ
บอกว่าเธอสนับสนุนการที่รัสเซียเนี่ยเข้าไปทำสงครามในซีเรียเพื่อกวาดล้างพวกไอซิสหรือว่ากลุ่มก่อการร้าย แล้วก็การทำเช่นนี้เนี่ย ทำให้วลาดิเมียร์ปูตินนะครับผู้นำของรัสเซียเนี่ยกลายเป็นผู้นำนะครับในสายตาของชาวโลก
ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมฮะคุณวัชรา สองประเทศใหญ่ๆที่สำคัญเลยนะครับอาร์เจนตินาเนี่ยกับแคนาดาเนี่ยเริ่มที่จะ พูดง่ายว่าพลิกแล้วนะครับไม่ได้เห็นด้วยกับพันธมิตร
อืม
นำโดยสหรัฐอเมริกา ทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของของของวิกฤตการณ์ซีเรียที่กำลังดำเนินอยู่ในเวลานี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะน่าสนใจนะคุณทนงทั้งแคนาดาแล้วก็อาร์เจนตินาเพราะว่าล้วนแต่เป็นประเทศที่เคย ใกล้ชิดจริงๆแล้วแคนาดาต้องถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านของสหรัฐอเมริกาเองด้วยซ้ำแล้วก็เศรษฐกิจมักจะผูกกันไปด้วยกัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถือว่าน่าจะเป็นมิตรสหายที่ใกล้ชิดแต่ทำไมมีการเปลี่ยนท่าทีเมื่อมีการเปลี่ยนผู้นำประเทศใหม่
อืม
ส่วนอาร์เจนตินาเนี่ยก็ไม่แปลกใจอีกเหมือนกันเพราะว่าอกหักจากสหรัฐอเมริกาเพราะว่าในช่วงยุคถ้าจำได้ว่าสมัยหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เป็นต้นมาเนี่ยจริงๆแล้วสหรัฐแทบจะอุ้มอาร์เจนตินาไว้ตลอดเวลาเลย
อืม อืม อืม
แล้วอาร์เจนตินาจำได้ใช่ไหมฮะที่เราเคยคุยกันว่าใช้ ระบบของดอลลาร์เนี่ยเป็นสกุลเงินของตัวเองแทบจะผูกเอาเปโซของอาร์เจนตินาเนี่ยผูกกับดอลลาร์ไว้ตลอดเลย
อืม
เป็นเป็นประเทศหนึ่งที่ใช้ dollarization เพราะฉะนั้นแต่วันหนึ่งแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกากลับเมินเฉยแล้วก็ทิ้งอาร์เจนตินา
ครับ อืม
ทำให้ ในขณะที่ประเทศอาร์เจนตินาซึ่งเคยเป็นประเทศที่ประชานิยมจ๋าเนี่ยก็เกิดปัญหาการล้มเหลวทางเศรษฐกิจและในที่สุดเนี่ย
อืม
เจ้าหนี้ของสหรัฐอเมริกาก็ตามทวงหนี้จนอาร์เจนตินาก็แทบจะสะบักสะบอมนี่คือบาดแผลที่ที่ร้าวลึกหรือเปล่าที่ทำให้ผู้นำอาร์เจนตินาก็ไม่มีทางเลือกว่าต้องหันซบหาจีนต้องหันซบหารัสเซียเพื่อพึ่งพาในที่สุด
อืม อืม ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเอ่อเราจะต้องจับตาดูแต่ละประเทศแต่ละประเทศต่อไปว่าจะมีจุดยืนในวิกฤตการณ์ซีเรียอย่างไรเพราะว่ามันก็จะเป็นการ
ค่ะ
พูดง่ายว่าแบ่งค่ายไปในตัวนะครับเพราะว่าค่ายของ
ค่ะ
ทางด้านโลกตะวันออกเนี่ยมี รัสเซียเป็นเสาหลักอยู่แล้วมีจีนนะครับเป็นพันธมิตรที่จับมือกันแน่นรวมทั้งอิหร่านเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เอาเสาหลักทางด้านซีกโลกนี้ มีอาจจะมีเกาหลีเหนือเนี่ยมารวมด้วยนะครับพ่วงท้ายด้วยสี่ประเทศนี้ส่วน ซีกทางด้านโลกตะวันตกแน่นอนนำโดยสหรัฐอเมริกานำโดยสหรัฐอเมริกาบวกอังกฤษบวกกับกลุ่มประเทศนาโต้นะครับแล้วก็ในตะวันออกกลางก็มี ประเทศที่เป็นพันธมิตรอย่างอิสราเอลซาอุดิอาระเบียกาตาร์คูเวต บาเรนโอมาน ยู เอ อี นะครับประเทศเหล่านี้นะฮะก็กำลังห้อมล้อมอยู่แต่พอสถานการณ์ทางด้านตะวันออกกลางเปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำ สงครามถล่ม อิรักถล่มซีเรียนะครับถล่ม ลิเบียเนี่ยมาเป็นเวลานานเนี่ยก็เริ่มที่จะล้าไปนะฮะทำให้ทั้งซีเรียและอิรักนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสองประเทศนี้ซึ่งเป็นประเทศที่สำคัญนะครับซีเรียเนี่ยเป็นประเทศที่สำคัญอยู่ใน
ค่ะ อืม
เอ่อลิเบียลิเบียโทษทีฮะลิเบียเป็นประเทศที่สำคัญอยู่ในแอฟริกาเหนือแล้วก็อิรักเนี่ยอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวคุณวัชรา
ค่ะ อืม
พูดง่ายว่า
ค่ะ
รัฐบาลหรือว่าเขตแดนของประเทศตัวเองไม่รู้ว่าจะดูแลยังไงนะครับเพราะว่าโอ้โหอ่อนเปลี้ยไปหมดถูกทำลายจน infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
พังทลายหมดในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เปิดโอกาสให้อิหร่านเนี่ยเข้าไปแทรกซึมเข้าไปสร้างอิทธิพลเข้าไปอิหร่านขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
มีอิทธิพลสูงมากเลยนะครับใน แวดวงความมั่นคงหรือว่าทหารของอิรักเองนะฮะเพราะฉะนั้นเองถ้าอิหร่านเนี่ยสามารถที่จะช่วยซีเรียปลดแอกจากพวกไอซิสพวกกลุ่มก่อการร้ายได้เราก็จะเห็น การรวมตัวกันของสามประเทศนี้นะครับในเชิงนโยบายทางด้านความมั่นคงนะฮะ โดยที่เป็นชีอะห์กันหมดนะฮะมุสลิมชีอะห์นะฮะไม่ใช่ซุนนีของ
ค่ะ
ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นผู้นำมุสลิมที่เป็นซุนนีนะครับเป็นปฏิปักษ์กันกับอิหร่านที่เป็นมุสลิมชีอะห์นะครับเพราะฉะนั้นเอง
ค่ะ
ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ต่อไปเราก็จะเห็นการที่ พูดง่ายๆอิทธิพลของอิหร่านจะเพิ่มขึ้นในซีเรียแล้วก็ในอิรักต่อไปครับ
ค่ะเวลาเราคงต้องจบลงแล้วก็อยากจะบอกว่านอกจากสถานการณ์ทางการเมืองการทหารการสู้รบ ต้องจับตาดูราคาน้ำมันด้วยเพราะว่า
อืม
ภูมิภาคนี้เป็นจุดที่จะชี้ชัดว่าทิศทางของราคาน้ำมันจะยังคงอยู่ในระดับต่ำอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่าค่ะ
ครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย